สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What the Quest นะคะของวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ Quest วันนี้ของเราจะไปทำกันในด่านที่ 4 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ quest แรกกันเลยค่ะ สำหรับ quest ที่ 1 นะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปยืนใกล้ๆกับป้ายของสปิริตนะคะ ตัวใดก็ได้นะคะแบบนี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ quest นี้ ส่วนเทียน season นะคะตำแหน่งที่ 1 ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หน้าห้องแต่งตัว แล้วก็จุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะทางด้านขวามือนี่เอง โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ quest ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น quest เก็บแสงนะคะ แล้วก็จะมีสปิริตนะคะ ที่เราจะต้องไป เก็บนั่นเองค่ะ ยาวไปเลย โอเค ว้าว ตกลงมาอย่างแรงเลย โอ้ย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของเทียนซีซั่นจุดที่ 3 กันนะคะ น้องจะอยู่บนสะพานนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จุดที่ 4 ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ครบแล้วนะคะ 4 จุด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บแสงนะคะ ตรงบริเวณนี้ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้น้องเขาบินอยู่สูงมากๆนะคะ ก็รอให้เขาเนี่ยบินลงมา ต่ำๆหน่อยแบบนี้นะคะ ก็จะได้บินไปเก็บง่ายๆเนาะ โอเค ผ่านแล้วนะคะสำหรับ quest ที่ 2 ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ให้เก็บสปิริตนะคะ ซึ่งน้องก็จะอยู่ใน map บินนะคะ ในแบบแข่งบิน แบบบินนะ <laughs> แบบแข่งบินนะคะ เราก็บินตรงเข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้ พอบินมาตรงนี้นะคะ ก็บินมาทางซ้ายมือนะคะ เขาจะอยู่ตรง หอคอยตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จุดไฟ ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำ quest ที่ 3 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะกดกลับบ้านก่อนนะคะ เพื่อไป เก็บสปิริตอีกตัวนะคะ ก็เข้าด่านที่ 4 ไปใหม่นะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ จะไป ที่หมู่บ้าน Village of Dream นะคะ ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เพื่อนๆก็บิน ตรงลงไปได้เลย แล้วก็เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้ ทางหมู่บ้านแถบนี้ค่ะ น้องเขาจะนั่งหลบอยู่ด้านหลังตรงบ้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆก็จุดไฟนะคะ แล้วก็เก็บสปิริตได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ What the Quest ในวันนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ใน Quest หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย